เดี๋ยวดู step พี่นนท์หน่อยครับ
ทำไม
<laughs>
สับสน
สายตาจ้องอยู่
ก็เราจะเห็นความยากง่ายของแต่ละคนแตกต่างกันไปพี่นนท์จะมีความถี่แต่เหมือนจะช้าเอา step เดียวก่อนหนึ่งช่องหนึ่งก้าวก่อนมันจะเร็วทีนี้มันจะเร็วปึ้งปึ้งอันนี้คือมันจะเป็นความเร็ว นึกออกไหมครับพอ1ช่อง2 step มันก็จะเป็นความถี่พี่นนท์เอาความถี่หน่อย two foot มา ปึ้ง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  เหตุที่เราเอาบันไดลิงมาในวันนี้ก็คืออย่างที่เราฝึกกันมาในช่วงที่ผ่านมาเราก็มีการไล่เลียงความหนักเบาความซับซ้อนน้อยไปสู่ความซับซ้อนมากความง่ายไปสู่ความยากนะครับผมให้เราลองจินตนาการว่า เวลาเราทำทักษะหรือว่าเราทำอะไรก็ได้ทำอย่างที่อยากทำ เงื่อนไขมันไม่มีมันก็จะทำได้ง่ายขึ้นแต่พอมันมีเงื่อนไขมา ด้วยกับการใช้บันไดลิงมันก็จะต้องมีจังหวะการ step เท้าเข้ามาเกี่ยวข้อง มันก็จะเป็นในเรื่องของการโฟกัส awareness ก็คือรับรู้จุดเป้าหมายที่เราจะต้องก้าวให้ได้เราจะเริ่มต้นให้ก่อนเดี๋ยวเราเริ่มจากการ low knee ก่อนแต่เป็นการ low knee ก้าวระยะก่อนปึ้ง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  นั่นหมายความว่าทุกครั้งที่เราก้าวจะต้องอยู่ที่รั้วแล้วปึ้ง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  แล้วหลังจากนั้นก็เป็นการกลับซ้ายกลับซ้ายปึ้ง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 นี่คือ step แรกก่อนนะครับทุกครั้งที่ย่ำให้อยู่ในรั้วแต่เป็นการ low knee ปึ้ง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  step มือด้วยเดี๋ยวลองดูทีละคนเลยครับ เข่าไม่ได้สูงครับ <laughs> ใช่ไหม โอเคเท้าสวยเท้าสวย พี่ทอมยังนะพี่ทอมยังเป็นการย่ำอยู่กับที่นะครับผม นึกถึงโลนี่ของเราเลย ได้ไหมพี่ก้อย มันชุกช้าหรือพี่ทอมเร็วไปแล้วเหมือนเราปึ้ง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 กระตุกเข่าปึ้งปึ้งยิ่งบันไดห่างปึ้งปึ้งปึ้งกระตุกเข่ามาสลับข้างหลังจากที่เราฝึกทีละก้าวได้แล้วต่อไปเราจะฝึก1ช่อง1ก้าวก็คือวิ่งปึ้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 ง1ช่อง1ก้าว ก็คือวิ่งปึ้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 ง1ช่อง1 1ช่อง1ก้าวปึ้งปึ้งปึ้ง โอเคเดี๋ยวลองดูกันครับ โอเคแล้วก็มีสไตล์เล็กน้อยนะเดี๋ยวลองดูก่อนอึ๊บ อันนี้ อันนี้ขอเก็บเนาะ อันนี้ขอเก็บ โอเคบาย โอเคบาย ดีสวยครับมันก็จะมีในเรื่องของการรับรู้ตำแหน่งนะครับผมเข้ามาเกี่ยวข้อง โอ้โอ้ สวย โอ้โอ้ สวยทีนี้เราจะเพิ่ม step ความยากด้วยการ1ช่อง2 step นะครับ <laughs> 1ช่อง2 step ปึ้ง แล้ววิ่งสไตล์ไป นะ1 2 3 1 2 3เมื่อกี้ ดีดี โอเคมา พี่นนทีแต่ไม่เร็วนะ พี่ทอมมา พี่ทอมเร็วแต่ไม่รู้ไปไหน <laughs> ไป โอเคขอกลับอีกทีหนึ่ง1ช่อง2 step 1 2 1 2 1 2ไม่ต้อง1 2 3 1 2 3นะ1 2 1 2ป้อนคำสั่งให้ตัวเองด้วย อันนี้1 2 3ใช่ไหม ดูโอเคพี่วุฒิสวย ดีดีพี่นนท์คุมแขนซ้ายหน่อย พี่ตอมนี่ช่องละ9เลยพี่ตอม <laughs> พี่ตอมช่องละ9เลย ดีสวยไปไปไป ต่อไปเราก็จะไปสู่ step high knee นะครับผมเหมือนเดิมเดี๋ยวเราเริ่มเราเดินยกก้าวก่อนบึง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  ยกเข่าสูงขึ้นมาบึงเพื่อกะระยะก่อนรับรู้ตำแหน่งของบันไดลิงก่อนมา ไป ยกให้เป็นเข่าสูง90องศามานะครับผม มันก็จะเป็นในเรื่องของการรับรู้นะครับผมการรับรู้ตำแหน่งของจุดนะครับผมในการป้อนข้อมูลไปสู่การสั่งการนะครับผมในเรื่องของ perception นะครับผม ability น้องมุดยังไม่ใช่น้องมุดมาคนแรกเลยอยู่หน้าแล้ว นะครับ มันก็จะมีในส่วนของ reaction เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับผมก็คือปฏิกิริยา ในการกระตุกขาขึ้นมา โดยผ่านตำแหน่งหรือขนาดของรั้วที่เราก้าวไปถึงนะครับผม ต่อไปพี่ปาล์มต่อเลย ต่อไปก็จะเป็น step เดิมก็คือ1ช่อง1ก้าวนะครับผม ไล่เรียงไปเลย1ช่อง1ก้าวเตรียม3 2ไป ให้นี่นะเป็นเข่าสูงมาพี่นนท์ไป เดี๋ยวเมื่อกี้พี่นนท์บอกว่าอะไรนะ นี่ต้องเหมือน ไปยกเข่าสูงขึ้นมาพี่ทอม พี่ทอมจะติดการย่อตัวเวลายกเข่าสูง1ช่อง1ก้าวน้องมุด โอเคน้องมุดคนแรกเลย มาคนอื่นเขาถอยหลังหมดแล้ว <laughs> 1ช่อง1ก้าว ไฮนี่ไฮนี่ไปไหนไฮนี่ไปไหนเข่าสูง เรากำลังอยู่ในขั้นตอนเข่าสูง นี่นั่นแหละไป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 1ช่อง1ก้าว ขาเราจะมีความถี่น้อยกว่า2ช่อง1 1 9 1ช่อง2ก้าวนะครับผม ต่อไป1ช่อง2 step หมายความว่าจังหวะกระตุกเท้าหรือว่าจังหวะ footwork ของเราต้องถี่มากขึ้น ถี่แล้วไม่พอต้องเร็วด้วยเพราะมันมีเงื่อนไขของ กรอบบันไดลิงเข้ามาเกี่ยวข้องอ่ะพี่ปาล์มไป ไม่ใช่ไม่ใช่ถอยหลังถอยหลังถอยหลังไป <laughs> พี่พุทธมา1ช่อง1 2 1 2 1 2เร็วต้องเร็วกว่านี้อีก ดีนั่นแหละ step เท้าต้องเร็วกว่าหนี พี่นนท์ดึงส้นไหมหรือว่ายกเข่าสูง
ต้องไม่มองด้วยนะ
พี่ทอมครับอันนี้1ช่อง1ก้าวครับ <laughs> 1ช่องต้องซ้ำ2รอบเหมือนพี่วุฒิว่าต้องซ้ำปึ้ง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  โอเคได้อยู่1 2 1 2ข้ามอยู่นะ1 2 3ทำไม1 2 3 4ทำไม1 2 1 2นั่นแหละ ไป ใช่ไหมพี่น้องมดใช่ไหม โอเค ดี โอเคสวย ไป ดีไปไปไป เห็นไหมดูปลายเท้าพี่ปาเห็นไหมจะเข้าในอีกแล้ว นะครับ อย่างที่บอกไว้นะผมการที่มีรั้วกับไม่มีรั้วมันเหมือนกับการมีเงื่อนไขนะครับผมที่ต้องให้นักกีฬานั้นมีการโฟกัสมีการ awareness รับรู้หรือว่ามีการป้อนคำสั่งสู่สมองนะผมในการ ตอบสนองนะผมปฏิกิริยานะครับผม reaction ก็คือปฏิกิริยาแต่ยังไม่ตอบสนองตอบสมองอาจจะต้องไปในเรื่องของ การ ตรวจเช็คระบบประสาทหรือว่านะครับผมกล้ามเนื้อในการทำงานอย่างรวดเร็วมากขึ้นโอเคนะครับผมคลิปนี้ก็เป็น คลิปการฝึกทักษะในวันศุกร์ที่ 31 นะครับผมธันวาคม 2564 นะครับผมก็ 2021 นะครับผมก็เราเพิ่งมาเริ่มใช้บันไดลิงนะครับผมเพื่อที่จะให้เห็นรูปแบบการนำเสนอที่ผ่านมาว่ากว่าที่จะมาเพิ่มความซับซ้อนหรือมีเงื่อนไขในการฝึกซ้อมเบสิกพื้นฐานต่างๆเราควรมีมาก่อนแล้วนะครับผมเพราะจะเห็นได้ว่าในส่วนของการใช้เงื่อนไขหรือมีบันไดลิงนั้นก็จะมี การโฟกัส การตอบสนองนะผม reaction หรือว่าในเรื่องของการรับรู้ขนาด ของบันไดลิงนะครับผมในแต่ละช่องรวมไปถึงการตัดสินใจนะครับผมรวมไปถึงการรับป้อนข้อมูลในสมองว่าใน step นี้เราต้องทำยังไงกับขนาดของบันไดลิงที่มีอยู่ตรงหน้าของเรานะครับผมบางท่านก็ทำได้ไหลลื่นบางท่านก็ยังคงมีความกังวลติดขัดนะผมเราก็จะได้ปรับปรุงแก้ไขในปีหน้านะครับผมก็คลิปนี้หวังว่าจะได้ โพสต์หรือว่าได้ on air น่าจะเกือบกุมภาแล้วนะครับผม
ปีหน้า
ปีหน้ากุมภาปีหน้าเพราะว่าตอนนี้ก็ต้องไปตัดคลิปเดิมก่อนนะครับผมก็เรานำกลับไปปรับใช้นะผมอาจจะไม่จำเป็นต้องมีบันไดลิงกันทุกคนก็ได้นะผมแต่อาจจะใช้เงื่อนไขของ อะไรนะกระเบื้องหน้าบ้านนะครับผมในแต่ละช่องมาฝึกซ้อมก็ให้เหมาะสมกับความ สะดวกของแต่ละท่านนะครับผมท้ายนี้นะครับผมเราก็ลาไปด้วยบรรยากาศกาแฟยามเช้าต้อนรับปีใหม่ 2022 นะครับผมที่จะมาในวันพรุ่งนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราด้วยนะครับ Sports Science By Coach Son ครับผม
กาแฟครับกาแฟกาแฟ